ครับ อ้าว เดี๋ยวครับหน้าจอดับ อ่าก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะ เมื่อกี้หน้าจอดับ
เมื่อกี้อารมณ์เสียมากครับคลิปที่อัดไว้
ใช่
มีคนโทรมาครับ
ต้องเริ่มเล่นใหม่แล้วผม
ก็อยู่กับ คุณกวีคนเล่นนะครับแล้วก็ผมคนภาคคุณ
นี่เฮียเนี่ย
นั่นนะครับ ก็คุณอย่าเพิ่งว่าเรากากนะครับเราเวลน้อย
คะแนนเยลลี่ตัวโน้ตเพิ่มขึ้น
เราเพิ่งเล่นได้แค่ วันเดียวนะครับใครอยากเจอกับผมตัวเต็มเวลเจ็ดสิบนะครับ เอาเลยครับเอา ไอ ดี ไปเลย เอ่อ T H I P V I M O L L O V E L O V E นะครับ
นี้เหรอ
ฟังไม่ทันก็กดฟังใหม่ครับไม่พูดอีกรอบ ก็ต้องเข้าใจนะครับว่ามันเหนื่อย เออต้องขอบคุณกำลังใจของผมนะครับพี่โซลาก็พี่จิตติสันใช่ไหมครับคุณวี
อะไรครับ
เออไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่พูดพูดกับผมได้
มึงอะไม่ให้ความร่วมมือเฮ้ย
คุณไม่ได้ฟังไงเอ๊ะ
คนดูอย่า
เอามาถึงได้เลย
อย่าว่าผมหยาบคาย เพราะผมอยาก
อย่าเพิ่ง โอเคครับก็เล่นเล่นเล่นเลยแล้วกัน ไอ้นัทเสียง เสียงมันเข้าไอ้เหี้ย
เอาแล้วผมผมไปเลย
แป๊บนึงนะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยพลาด มึงนะ อย่าเพิ่งยังไม่ได้ถ่าย
ก็กลับมาต่ออ้าวเหี้ย
ก็เมื่อกี้ไปดู ข้าวมา โหนี่ มีฝีมือกว่าคุณนัทนะฮะ รอเล่นครับรอเล่น
มือพ่อเลยครับ
บอกจะพูดคำหยาบไป
ครับคุณเล่นเครื่องผมยังไม่ได้เล่าผมนะครับแหมคุณกวีครับคุณยังไม่ได้ร้อยยี่สิบสี่ล้านนะผมนะครับ
ต่อ
คุณกุยคิดยังไงกับคุกกี้ตัวนี้ครับคุณว่าดีหรือเปล่า
ก็ดีนะผมว่า ใช้ได้อยู่เลยทีเดียว
ผมว่าคุกกี้ตัวเนี้ย ดีกว่าคุกกี้เก้าหาง มันจะทำให้มันยิงหมีบินที่รักเรามาหมีบินนี่ได้คะแนนเยอะกว่าหมีธรรมดาอยู่แล้ว แล้วหมีชมพูยิ่งได้คะแนนเยอะกว่าหมีธรรมดาอีก และเป็นหมีชมพูรักอีกบินด้วยครับโอ้โหแม่งเชี่ยแรงหนาวเนี่ยครับแม่งเอ้ย พูดโอ้พูดไปแล้วโทษทีครับ แต่มันดีครับ
กล้องชัดปะ
คุณต้องลองเล่นครับจากเครื่องเก่งๆครับลองกลับเล่นเครื่องอากาศครับเหมือนผมครับเวลเจ็ดสิบครับกลับไปเล่นเวลหนึ่งผมนี่เครียดเลยครับ
อ้าว อ้าว อ้าว
โอ้ยคุณคุยอะไรของคุณเนี่ย
<laughs> ตัวดูมันน้อยอ่ะโอ้ยเวนเนอะ
แม่ง มันดูดได้แหละคุณโหผมเล่นให้ดูเลยเอ้ยตั้งแต่ตั้งแต่กูเริ่มเล่นตัวนี้มากูมาขึ้นโบนัสยังไม่ได้ขึ้นโบนัสอันเมื่อกี้
ไม่ครับ
มึงได้ขึ้นยัง
ขึ้นขึ้นหลายครั้งละ
ขึ้นแต่ได้มีสองครั้งละ คุณคุยเอาไส้กรอกมาดูไหม ไอพี่
อะไร
เอาไส้กรอกมาดูไหม
ไม่ อย่าพึ่งเลย เดี๋ยว อาจจะพักคลิปแป๊บหนึ่งแล้วก็กินข้าว ก่อน โอ๊ยนั่นไง
คุณคุยนะตรงนี้ผมไม่ชนนะครับเนี่ยมาซ้อมเก่งแล้ว
ไม่ก็มันแหลกไงมันแหลก มันแหลก
มันแหละผมก็ไม่ชนนะคุณกวี คุณอย่ามาข้ออ้างครับ
มันก็อย่างนี้ไง
คุณเอาตัวกัน
ไอ้นัท
เมื่อกี้คุณเห็นมือผีครับ คุณไม่ใช้จักรยานในการรับชมเลยครับ
จักรยานในการรับชมด้วย
มุกเก่าแล้วมุกเก่ามุกเก่า เอ้ย แม่กู
เอิม แป๊บนึงนะ
กลับบ้านนะครับคุณจะสงสัยครับว่าแม่โทรมาตามทำไม
แล้วผมก็ต้อง รีบเล่น
เรื่องข้าวเดือดก็ดี กูเยี่ยมขอโทษ
กูเจ็บนะ
แล้วเดี๋ยวคุณก็ต้องอยู่คนเดียว
ใช่อันนี้เขามาบ้านผม ผมก็ต้องอยู่คนเดียว
ใครจะมาหาผมได้นะครับแต่ยังมากาดยิงนะไม่ดีครับ
คุณนัทครับ
อยู่อยู่เอื้อทรนนทบุรีครับ
คุณนัทครับ
อะไรครับ
ถ้าเกิดมี คนจะมาท้าแข่งกับคุณคุณแข่งไหมครับ
เออผมนะครับ ผมก็ ไม่รู้สิครับ ผมกลัวแพ้
คุณคิดว่าคุณแน่พอไหมครับ ถ้าเกิดคุณคิดว่าแน่คุณนี่แข่งกับเขาไปเลย
แข่งครับแข่ง แข่งครับแข่งครับ
นั่นไงครับชนแล้วครับจังหวะนี้ คุณ
เออเดี๋ยวผมได้เห็นหน้าคุณกวีตอนจบคลิปนะครับแต่ไม่เห็นหน้าผม มึงดูในไหนเนี่ยในเครื่องที่ถ่ายอะ
ในเครื่องที่ถ่าย
เชียร์เชียร์
เฮ้ย
ไม่ครับไม่คุณกวี
ใครๆก็เห็นครับว่ามันแหลกครับ
ผมก็เห็นครับผมก็เห็นเหมือนกัน
มันอยู่ดีมันแหลกแล้วมันก็หยุดอยู่ตรงนั้นแล้วมันก็ตก
ใช่ครับผมเคยประสบปัญหานี้เหมือนกันครับกับเครื่องคุณแล้วก็เครื่องผม แต่ไม่เคยประสบกับเครื่องพ่อเครื่องแม่ผมครับเพราะเป็นไอโฟนทั้งคู่ ใครจะซื้อโทรศัพท์ใหม่นะครับแนะนำครับอย่าอย่าซื้อ พวกซัมซุงครับเอ้ยไม่ดีกว่าแย่เดี๋ยวเขาว่าเดี๋ยวเขามาปาระเบิดในบ้านกูแย่ แต่ผมแนะผมแนะนำให้ซื้อ iPhone นะครับมันไม่แหลกจริงครับ
อ่ะอันนี้ผมพลาดเอง
มีมีคนมาว่ะ เหี้ยเหี้ย
เย็ด
คุกที่หาย
ตอนนี้ทำลายสถิติตัวเองได้ ขอบ ขอบคุณที่รับชมฮะ ขอบคุณที่รับชม ฮะ ไม่ เขาเลยแล้ว no
คุณอาจจะสงสัยแล้วคุณกวีเสียใจนะครับเรามาแข่งเลเวลอยู่นะ
โอ้ย ไม่น่าเล่นให้แม่งเลย
โหคุณกวีคุณเอาเครื่องคุณไหนอะ
อ่ะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็อาจจะมีต่อไปเรื่อยๆนะครับก็
คุณเอา
เฮ้ยนัดเฮีย
<laughs> คุณกวีเครียดแล้ว
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับผม